สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็จะชำสะระแหน่ใส่ใน ขุยมะพร้าวที่เราแช่น้ำแล้ว ห้าหก วันนะคะ คุณแม่ได้เตรียมขุยมะพร้าวมาแล้ว เหลือเพียงแค่ ตัดยอดของสะระแหน่ไปชำ สัก กระถางละสาม กระถางละประมาณสาม สามสี่ต้นก็พอนะคะ เราเจาะรูก่อนนะคะ เจาะรูก่อนเพื่อไม่ให้รากสะระแหน่เขาเขาช้ำนะคะ เจาะรูก่อน เอาจากกระถางละสามยอดนะคะ เจาะรูก่อน เจาะรูก่อนนะคะ เจาะรูเสร็จแล้วเราก็ตัดกิ่ง ชำเลยนะคะ ถ้ากิ่งไหนไม่สวยก็เอาออกได้นะคะ ตัดทิ้งเลย สำหรับกิ่งนี้คุณแม่จะทำเป็นสองยอดนะคะ อันที่ยาวๆดำๆแล้วก็ตัดออก นะเสร็จแล้วก็ชำไปเลยค่ะ ชำไปเลยนะคะ ตรงไหนไม่สวยเอายุงก็เยอะ นี่แน่ชำไปเลยตามที่รูที่เราเจาะไว้นะคะ นี่ ต่อไปค่ะ ก็เลือกอันที่สวยๆนะคะ อันไหนไม่สวยเดี๋ยวคุณแม่จะเอาไปใส่อีกกระถางหนึ่ง อันนี้เราชำเฉยๆนะคะ เราชำเฉยๆ เลือกเอานะคะ เลือกเอา เอาไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะคะ เอาพอดิบพอดีนั่นแหละค่ะ แต่ละต้นก็เอาพอดิบพอดีนะคะ อย่าเอาแก่มาก อย่าเอา เอ่อ อ่อนมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาชำกันนะคะ ปึ๊บ ก็รูดตรงนี้ออก ให้เหลือ ให้เหลือไว้นิดนึงก็ใส่ไปเลย ตรงไหนที่เราไม่เอาก็เด็ดหรือว่ากรรไกรตัดก็ได้ จะได้ไม่ช้ำเนาะ จึ๊บลงไป อันนี้เหมือนกันนะคะ ใส่สักสองสามต้นก็ได้นะคะ ในแต่ละในแต่ละกระถางเรา ในแต่ละกระถางเล็กๆ นี่กระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางสี่นิ้ว โอ้ยุงไหม ก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเรียบร้อยแล้วเราค่อยรดน้ำนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ อู้อันนี้เยอะนะคะ เดี๋ยวออกก่อน <laughs> อันใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย ใส่กอเดียวก็พอนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้ เอาไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาขุยมะพร้าวทับไปเลย นี่ จะได้ง่ายนะฮะเกิดดีแท้ ใส่ไปเลยค่ะ ถ้าเขาตุยไปเราก็ค่อยเติมนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ใช่ว่า โอ้ยไม่สวยไม่งามไม่ทำหรอกไม่ได้ ต้องทำก่อนนะคะ ใส่สักสามก็พอ อ่า นี้ อันนี้ก็ใส่ไปนะคะนี่ ถ้าเขาตุยเราค่อยมาเติม เอาหญ้าออกหน่อย นี่ ในสวนของเรามีทุกอย่างนะคะ มีทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็น ไม้มงคลหรือว่า ดอกไม้ทั่วไปนะคะ มีหมดทุกอย่าง คุณแม่ชอบดอกไม้ คุณแม่ก็เลยทำดอกไม้ พอเหลืออีกหนึ่งรายการ ปึ๊บหนึ่งรายการเป็นอันว่าเสร็จนะคะ เป็นอันว่าเสร็จ เนี่ยทีนี้เราก็ เติมขุยมะพร้าวอันไหนที่ไม่เต็มเราก็เติมไปนะคะ เติมไปเลย เติมขุยมะพร้าว อันไหนไม่เต็ม ไม่เต็ม กระถางเล็กของเรานี่ ต่อไปก็รดน้ำนะคะ แปลว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่ม ตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ อย่าลืม เราชำใหม่ๆนี้เราต้องตั้งไว้ในที่ร่ม แล้วก็ให้มีน้ำขังด้วยนะคะ เพื่อที่จะเขาเกิดรากออกมาให้เราประมาณสิบวันเราก็มีรากเยอะแล้ว อีกสิบวันเรามาเจอกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาอัปเดตนะคะ ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้วันที่แปดวันที่สองพฤษภาคมหกแปดเนี่ย มันจะได้ผลดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่แน่รดให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วนำไปวางในที่ร่มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ที่รักจ๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นการชำสะระแหน่ที่ง่ายที่สุดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เย้